นักเรียนทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้ในคาบแรกนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ ชั้นบรรยากาศ และก็องค์ประกอบของอากาศนะคะ ส่วนในคาบที่2นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือในเรื่องของลมฟ้าอากาศ ลมฟ้าอากาศนะคะ เป็นสภาวะอากาศเวลาหนึ่งของพื้นที่ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เรียกว่าลมฟ้าอากาศ เป็นสถานะของบรรยากาศ ถึงระดับที่มีบรรยากาศร้อนหรือเย็น นะคะ แน่นอนว่าถ้า ในเรื่องของลมฟ้าอากาศ สิ่งที่เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือจะอยู่ในชั้นโทรโพสเฟียร์ นะคะ เสร็จแล้วในลมฟ้าอากาศก็จะแบ่งเป็น อุณหภูมิของอากาศ ความกดดัน ความชื้น ลม น้ำในบรรยากาศนะคะ เป็นพวกเมฆ และก็หยาดน้ำฟ้า อุณหภูมิของอากาศ นักเรียนมาดูในลักษณะหรือ หน้าที่อากาศนะคะ จะคล้ายกับผ้าห่มที่ห่อหุ้มโลกนะคะ โลกจะมีลักษณะกลมแป้นคล้ายกับผลส้มเขียวหวานนะคะ แน่นอน นะคะ จะช่วยในการปรับอุณหภูมิโลกทั้งกลางวันและก็กลางคืน ให้เหมาะต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้าการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตหรือ เกิด ทั้งในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะ มีการแปรปรวนก็คือจะอยู่ในชั้นของบรรยากาศก็คือชั้นโพรโทสเฟียร์นะคะ และบอกว่าช่วยป้องกันอันตรายจากรังสี UV อนุภาคต่างๆนะคะ แม้กระทั่งรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ รังสี UV นะคะ นอกจากนี้ถ้าไม่มีอากาศห่อหุ้มโลก อุณหภูมิบนผิวโลกในเวลากลางวันจะสูงมากนะคะ อยู่ที่ 110 องศาเซลเซียส ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ จะติดลบที่ 180 องศาเซลเซียส อันนี้ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานความร้อนหรือรังสีความร้อนที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ พลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์จะตก กระทบมายังโลกทำให้อุณหภูมิอากาศบริเวณต่างๆของโลกเป็นไงคะ มีความแตกต่างกัน นักเรียนดูนะคะ จะเป็นความกดอากาศ ความกดอากาศนะคะ ก็คือแรงหรือน้ำหนักของอากาศที่กดลงบนพื้นผิวนะคะ เราเรียกว่าแรงดันอากาศ ส่วนแรงหรือน้ำหนักของอากาศที่กระทำต่อหน่วยพื้นที่เรียกว่าความดันหรือความดันบรรยากาศนะคะ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ ของ รูปนี้นะคะ อันนี้จะเป็นความกดอากาศเกิดจากน้ำหนักของอากาศที่กดทับลงบนพื้นผิวโลกทำให้อากาศเป็นไงคะ มีความหนาแน่นที่ต่างกันตามระดับความสูงของชั้นบรรยากาศนะคะ อย่างเช่นในระดับความสูงของชั้นบรรยากาศแน่นอนนะคะ ในชั้นบรรยากาศเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 5 ชั้น อย่างชั้นแรกของเรานะคะ ก็คือชั้นโทรโพสเฟียร์ อันเนี้ยความสูงจากระดับพื้นดินนะคะ ถึงข้างบน จะสูงอยู่ที่ 10 กิโลเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นชั้นสตราโทสเฟียร์ก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณ 50 กิโลเมตรนะคะ อันนี้แน่นอนว่าในลักษณะของความดันอากาศมันก็จะแตกต่างกัน ในการพยากรณ์ของอากาศเราเรียกว่าความดันอากาศ หรือความดันบรรยากาศนะคะ การวัดความดันนะคะในของ อากาศ หนึ่งแหละเป็นการวัดความสูงของน้ำนะคะ ก็คือ ความดัน 1 บรรยากาศ ก็คือ ความดันของอากาศที่ระดับน้ำทะเลนะคะ มีค่าเท่ากับความดันอากาศ นะคะ ขึ้นไปอย่างน้อยจะมีความสูงอยู่ที่ 10 เมตร ส่วนอันที่สอง วัดเป็นความสูงของ ปรอท ถ้าวัดเป็นความสูงของปรอทก็คือความดันของอากาศ 1 บรรยากาศ นะคะ ก็คือความดันของอากาศในระดับน้ำทะเลที่มีค่า นะคะ เท่ากับความดันนะคะ จะมีค่านะคะ ก็คือ 76 เซนติเมตร หรือ 760 มิลลิเมตร นะคะ หน่วยของความดันอากาศก็จะมีหน่วยเซนติเมตรของปรอท และก็หน่วยมิลลิเมตรของปรอท อันนี้จะเป็นเครื่องมือวัดระดับความดันอากาศ นะคะ ดูอันแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์นะคะ จะเอาหลอดแก้วปลายข้างในค่ะ ใส่ไว้ตรงข้างใน ข้างในตรงเนี้ยนะคะ เขาเรียกว่าปรอท ปรอทจะเป็นของเหลวใสๆนะคะ ที่อยู่ในด้านใน ความสูงของบารอมิเตอร์นะคะ จะสูงประมาณ 80 เซนติเมตร นะคะ จะ บรรจุนะคะปรอทเต็มไปหมดนะคะ จะอยู่ระดับความสูงนะคะ อยู่ที่ 760 มิลลิเมตร นะคะ หรือเท่ากับ 76 เซนติเมตร ความดันในอากาศนะคะ ที่สามารถดันปรอทในหลอดแก้วให้สูงนะคะ จะมีค่าอยู่ที่ 760 มิลลิเมตร นะคะ ก็คือ ความดัน 1 บรรยากาศ ต่อไปค่ะ แอนนิรอ บารอมิเตอร์ นะคะ อันนี้ แน่นอนเลยนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายที่นักเรียนเห็นไหมคะ เป็นตลับ นะคะ กลมๆ มีขนาดกระทัดรัดจะอ่านค่าตรงเข็มที่มันชี้ขึ้นตรงนี้ นะคะ จะอ่านค่าตรงเข็มตรงหน้าปัด อันที่3 อัลติมิเตอร์นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือใช้วัดระดับความสูงนะคะ ดัดแปลงมาจากแอนนิรอยมิเตอร์นะคะ ที่ใช้นี่ก็คืออย่างเช่น นัก กระโดดร่มนะคะ พวกชูชีพ นะคะ อันที่ 4 เพิ่มให้ นะคะ ก็คือบารอกราฟ บารอกราฟ บารอกราฟนะคะ ก็คือเป็นแอนนิรอยมิเตอร์ที่ ดัดแปลงมาจากในเรื่องของกราฟนะคะ โดย ก็คือจะมีความ กดอากาศที่มีหน่วยเป็นบาร์หรือมิลลิบาร์นะคะ การคำนวณหาความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ก็คือความดันของอากาศปกติแน่นอนจะมีค่าความสูงนะคะอยู่ที่ 760 มิลลิเมตรของปรอท นักเรียนจะต้องจำนะคะ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในการคำนวณ และความดันของอากาศจะลดลงประมาณ 1 มิลลิเมตรของปรอททุกๆระยะความสูงเท่าไหร่คะ 11 เมตรค่ะ จากระดับน้ำทะเลนะคะ ทีเนี้ยความดันของอากาศกับความสูงนะคะ เราจะมีความสัมพันธ์กันดังนี้นะคะอันเนี้ยให้นักเรียนดูแล้วก็สรุปแล้วก็ไฮไลท์ในหนังสือเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูสรุปให้ก็คือ 1. ระดับนะคะ ความสูงเดียวกันเห็นไหมคะ อันนี้อ่านไปด้วย จะมีความดันชั้นบรรยากาศเท่ากันเสมอ 2. ความสูงแปรผกผันกับความดันอากาศ โดยที่ทุกๆความสูงเท่าไหร่คะ ของน้ำทะเลค่ะ 11 เมตรค่ะ ใช้ตัว M นะคะ ต่อไป 3 ที่ระดับน้ำทะเลอากาศจะมีความดันเท่ากับ 1 บรรยากาศนะคะ จะมีความดันเท่ากับ 1 บรรยากาศ ทีนี้นะคะ สูตรที่เราจะต้องใช้ก็คือความสูงจากระดับน้ำทะเล ความสูงคุณครูเขียนให้อาจจะไม่ครบนะคะ ให้นักเรียนเองเขียนเองเลย ความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่ากับ 760 เห็นไหมคะ 760 ตรงเนี้ยมิลลิเมตรของปรอทค่ะ ลบด้วยนะคะ ความดันอากาศณจุดนั้นก็คือนักเรียนจะต้องลบด้วยความดันอากาศณจุดนั้นนะคะ ณจุดนั้นนักเรียนเขียนวงเล็บตรงนี้ด้วยนะคะ คูณค่ะ ด้วย 11 ค่ะ จะเป็นการคำนวณหาความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะนี่ตัวอย่างจะยกมาให้นักเรียนดูหรือ ทำหนึ่งข้อ นะคะ โจทย์บอกว่ามานะใช้บารอมิเตอร์วัดความดันของอากาศบนยอดเขาได้เท่าไหร่คะ 720 มิลลิเมตรของปรอท จงหาความสูงของยอดเขานั้นจากระดับน้ำทะเลนะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนดูเลยนะคะ วิธีทำนะคะก็คือ ที่ยอดเขาของ ระดับของปรอทลดลงนะคะ แน่นอนความดันของอากาศปกติจะมีค่าก็คืออยู่ที่ 760 มิลลิเมตรของปรอทนะคะ ก็ตั้ง 760 แล้วนำนะคะ ตรง 720 มาลบกัน นะคะ ก็จะได้ เท่ากับ 40 นะคะ 11 ก็คือความสูงจากระดับ น้ำทะเลนะคะ สูงเพิ่มขึ้น 11 ก็เอา 11 คูณกับ 40 นะคะ ก็จะได้ 440 เมตรนะคะ ดังนั้นยอดเขาจากระดับน้ำทะเลจะเท่ากับ 440 เมตร
When you're done, I'll make you do it all again.
ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ